ทนายความบางกลุ่มตั้งตัวขึ้นมาปกป้องพระพุทธศาสนา อ้างว่าจะดูแลทุกวัดทั่วราชอาณาจักรนะกลุ่มใครก็ไม่รู้มีนักกฎหมายเยอะแยะมากมาย ต่อไปเนี่ยหมอปลาบุกวัดไม่ได้แล้วเข้าไปในวัดไม่ได้แล้ว จุกรู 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 ภู นะครับเมื่อเช้าพอดีมีข่าวที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจ ก็คือคดีหมอปลาผมก็เลยขอเวลาสั้นๆนะครับนะมาพูดเรื่องคดีหมอปลาสักหน่อยจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับส่วนผิดถูกก็เป็นหน้าที่ของศาล นะครับศาลจะเป็นคนตัดสินว่าหมอปลาน้ำฟ้าและ ชาวคณะจะมีความผิดหรือไม่เป็นหน้าที่ของศาลนะครับก็ฝากพี่น้องชาวโซเชียล พี่น้องชาวโซเชียลก็อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรต่างๆนะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าหมอปลา นะครับเอ่อนะฮะว่าจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรนะครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้นะครับ นะเพราะมีข่าวว่ามีการแจ้งความจับหมอปลาสี่ข้อหา นะครับสี่ข้อหานี่มันมีอะไรบ้างอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะ หาข้อมูลมาแล้วก็มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องข้อหาต่างๆที่หมอปลาถูก ดำเนินคดีนะฮะ นะครับมีข้อหาอะไรข้อหาแรกนำข้อมูลอันเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะครับนะนะครับนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ข้อหาแรกที่หมอปลาถูกดำเนินคดีความผิดฐานนี้นะครับองค์ประกอบของมันก็คือว่าต้องเป็นคนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ นะเช่นถ่ายทอดสด ไลฟ์สดโพสต์ข้อความอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับว่าหมอปลาได้ดำเนินการหรือไม่อย่างไรข้อแรกนะ ถ้าดำเนินการนะก็เป็นคนผู้นำเข้าถ้าไม่ใช่ผู้นำเข้าก็หลุดไปนะครับอันที่สองข้อมูลอันเป็นเท็จข้อมูลอะไรบ้างที่หมอปลานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าเป็นข้อมูลเท็จหรือข้อมูลจริง นะครับจะเป็นข้อมูลเท็จได้ก็ต่อเมื่อต้องเป็นข้อมูลจริงต้องต้องมีข้อมูลจริงก่อนหรือถึงจะมีเท็จเพราะฉะนั้นคนที่ไปแจ้งความก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จ เท็จอย่างไรจริงอย่างไรนะครับอันนี้อันที่สองนะครับนะถ้ายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นความจริงอะไรเป็นความเท็จ ก็ไม่มีความผิดฐานนี้นะครับ นะโดยทุจริตโดยหลอกลวง หมายความว่านะครับมีการนำข้อมูลเท็จเข้าไปโดยทุจริตแสวงหาประโยชน์อะไรโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่านะเช่นพวกแชร์ลูกโซ่ฉ้อโกงประชาชนหลอกลวงมีการปกปิดปกปิดความจริงอะไรบางสิ่งไว้อย่างไหมหรือโกหกไหม นะครับนะนี่ก็คือลักษณะขององค์ประกอบภายนอกนะครับ โดยประการที่น่าทำให้ประชาชนหรือผู้อื่นได้รับความเสียหาย การกระทำดังกล่าวของหมอปลาทำให้ใครได้รับความเสียหายไหม นะคนอื่นหรือประชาชนมีสองอย่างนะฮะคนอื่นก็หมายถึงพระคณะสงฆ์ นะครับนะใครได้รับความเสียหายไหมนี่ข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์ นะครับกฎหมายคอมพิวเตอร์เป็นกฎหมายที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นกฎหมายที่คุ้มครองประชาชน นะครับไม่ได้เน้นคุ้มครองบุคคลธรรมดาทั่วไปยกเว้นเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อคดีเกี่ยวกับเรื่องพวกฉ้อโกงประชาชนแชร์ลูกโซ่หลอกลวงขายสินค้า แต่มันก็มีอยู่บางวงเล็บที่ว่าการนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์เป็นเท็จนั้นหรือบิดเบือนเนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงหรือไม่ นะครับอันนี้ก็ยังไม่เคยเจอนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องภัยต่อความมั่นคง ก็ไปดูกันต่อไปว่าหมอปลาได้มีการกระทำใดๆที่เป็นภัยต่อความมั่นคงหรือไม่อย่างไร นะครับนะด้านเศรษฐกิจสาธารณูปโภคอะไรต่ออะไรต่างๆอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับนี่ข้อหาเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ นะครับผิดหรือถูกไม่รู้นะครับคนที่จะตัดสินว่าหมอปลา มีความผิดหรือไม่คือศาล นะศาลที่ว่านี่ไม่ใช่ศาลโซเชียลนะเขาเรียกว่าศาลยุติธรรมก็คือต้องมีการแจ้งข้อหาหมอปลาหมอปลาแต่งตั้งทนายเข้าไปสู้คดีนะตำรวจสั่งฟ้องอัยการสั่งฟ้องสู้คดีในศาลถึงจะสามารถตัดสินได้ว่าเป็นผู้กระทำความผิดในชั้นนี้ก็มีแต่ข่าวลือว่ากำลังจะโดนแจ้งความมั่งหรือโดนแจ้งความแล้วก็ว่ากันไป นะครับ ประเด็นต่อมาใครเป็นผู้เสียหายนะครับในการแจ้งความดำเนินคดีกับหมอปลานะครับโดยหลักแล้วเนี่ยการจะแจ้งความได้เนี่ยต้องเป็นผู้เสียหายนะครับ นะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยหมายถึงผู้เสียหายซึ่งไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดนะอันนี้เรียกว่าผู้เสียหายนะครับคดีนี้ คดีดูหมิ่นศาสนาอะไรต่ออะไรต่างๆเหยียดหยามพระพุทธศาสนาอะไรเนี่ยใครเป็นผู้เสียหายนะครับนะก็ต้องดูว่าเป็นผู้เสียหายไหมแต่ถ้าเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะรัฐเป็นผู้เสียหายทุกคนสามารถกล่าวโทษได้แต่เขาไม่เรียกว่าร้องทุกข์กล่าวโทษหมายถึงกล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น ส่วนจะรู้ตัวไม่รู้ตัวไม่ใช่เรื่องสำคัญอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะไปกล่าวโทษ นะครับ ก่อนจะไปกล่าวโทษต้องเตรียมพยานหลักฐานอะไรบ้างการจะไปกล่าวหาว่าหมอปลากระทำความผิดตามที่เป็นข่าวนะครับคนที่ไปกล่าวโทษก็ต้อง เอ่อมีพยานหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าหมอปลากระทำความผิดอย่างไรไม่ใช่ว่าดูข่าวเสร็จแล้วไปแจ้งความอันนี้ไม่ได้นะ นะอย่างนี้เขาเรียกว่าพวกหิวแสง หิวแสงระวังนะครับอยู่ดีๆไปกล่าวโทษเขาว่าหมอปลาทำผิดแต่ไม่มีหลักฐานอันนี้เสี่ยงคุกตารางเพราะการแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญานะก็มีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ก็มีโทษจำคุกนะครับก็คือไม่เกินห้าปีเพราะฉะนั้นก็พวกหิวแสงทั้งหลาย นะถ้าไม่รู้เรื่องอย่าไปกล่าวโทษหมอปลาแต่ถ้าต้องการจะกล่าวโทษหมอปลาก็ต้องไปเตรียมพยานหลักฐานมาว่าหมอปลามีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่ยืนยันว่าเป็นผู้กระทำความผิดนะครับนะไปหาหลักฐานก่อนนะครับถ้าเดินไปเฉยๆเลยอยู่ดีๆดูข่าวดูทีวีเสร็จแล้วไปแจ้งความเลยอันนี้ระวัง ระวังถ้าไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดได้เนี่ยนะก็อาจจะเป็นการแจ้งความเท็จได้ก็ฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูนะครับว่าวันนี้นะครับความคืบหน้าเนี่ยคนที่ไปแจ้งความหมอปลาเนี่ยมีพยานหลักฐานอะไรบ้างว่าหมอปลาทำผิดนะครับต้องมีพยานหลักฐานนะครับการดำเนินคดีนะครับ กับหมอปลาต้องมีพยานหลักฐานว่าเขาทำอะไรผิดนะครับนะ ข้อหาแรกพรบคอมข้อหาต่อมาใส่ความคณะสงฆ์ ใส่ความคณะสงฆ์ก็คือการใส่ความคือยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายนะยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายนะครับว่าหมอปลานั้น ในทางร้ายทำให้หลวงปู่หรือคณะสงฆ์หรือพระภิกษุคณะสงฆ์เนี่ยตามกฎหมายหมายถึงพระภิกษุก็ได้ คณะสงฆ์ก็ได้นะครับที่มีการบวชโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปต้องดูว่าหมอปลาไปใส่ความใครการใส่ความคือการยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายทำให้พระได้รับความเสียหายนะเราไปดูตามคลิปไปดูหลักฐานหมอปลามีการยืนยันข้อเท็จจริงไหมว่าพระองค์ไหนชั่วเลวอะไรต่างๆมีการยืนยันไหม นะถ้ามีการยืนยันก็นะอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายได้แต่ก็ต้องดูว่า นะ พระองค์นั้นเลวชั่วจริงหรือไม่อย่างไรถ้าเป็นความจริงเป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับเป็นพระเป็นเจ้าอันนี้ก็หมอปลาไม่มีความผิดมีกฎหมาย อาญาคุ้มครองอยู่ในมาตราสามสองเก้า สามสามศูนย์ถ้าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะวิจารณ์บุคคลนะเช่นพระเช่นอะไรต่างๆพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะกรณีนี้นะประชาชนทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองเก้าหรือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวและเป็นประโยชน์กับประชาชนก็พิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริง ก็ได้รับการยกเว้นโทษตามมาตราสามร้อยสามสิบวรรคสองนะครับก็ว่ากันไปว่านะการกระทำของหมอปลาจะผิดกฎหมายหรือไม่อันนี้เราเป็นการให้ความรู้คนที่จะตัดสินว่าหมอปลาผิดหรือไม่คือศาลยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่ศาลโซเชียลอันนี้บัก นะฝากบอกไว้ก่อน นะข้อหาต่อไปทำพยานหลักฐานเท็จในชั้นตำรวจ นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นมาตราหนึ่งเจ็ดเก้าเอ่อทำพยานหลักฐานเท็จต้องพิสูจน์ให้ได้นะ นะหมอปลาเนี่ยทำพยานหลักฐานเท็จให้เจ้าพนักงานหลงเชื่ออย่างไรเจ้าพนักงานก็คืออะไรเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะครับคนที่ไปแจ้งความต้องพิสูจน์ให้ได้มีพยานหลักฐานอะไรหลักฐานอะไรเท็จหลักฐานอะไรจริงนะครับก็มีหน้าที่ต้องไปพิสูจน์ นะครับว่าหลักฐานอะไรเท็จบางคนบอกจัดฉากจัดฉากยังไงครับ นะใครเป็นคนจัดฉาก นะเอ่ออะไรต่างๆนะล่อซื้อล่อจับอะไรยังไงต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับ การแจ้งข้อหานี้เป็นความผิดตามภาคสองนะครับ นะเพราะฉะนั้นการจะแจ้งข้อหาคุณต้องมีหลักฐานนะ นะเวลาเดินไปที่โรงพักไปแจ้งความเนี่ยต้องเตรียมหลักพยานหลักฐานไปด้วยอันนี้ก็ฝากไว้นะครับมีหลักฐานอะไรที่กล่าวหานะครับก็ว่ากันไปนะครับว่ามีการทำพยานหลักฐานเท็จนี่ในชั้นตำรวจนี่ก็ถือว่าเป็นข้อหาที่แรงมาก นะครับนะ ข้อหาต่อไปซ่องโจรครับห้าคนขึ้นไปนะกระทำความผิดในภาคสองภาคสองของกฎหมายอาญาก็คือข้อหาพยานหลักฐานเท็จเพราะฉะนั้น นะเอ่อคนที่ไปกล่าวหาหมอปลาว่าซ่องโจร นะมีการกระทำอะไรต่างๆที่มันดูแล้วผิดกฎหมายอย่างไรนะครับก็ต้องพิสูจน์ให้ได้นะซ่องโจรนี่ข้อหาร้ายแรงนะ เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละข้อหาเนี่ยคนที่กล่าวหาก็ต้องมีพยานหลักฐานนะ รับรองในการร้องทุกข์ถ้าไม่มีนะครับแล้วพิสูจน์ไม่ได้หมอปลาได้รับความเสียหายก็ฟ้องกลับได้ นะครับก็หาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นนะครับก็ว่ากันต่อไปมีข่าวว่าสำนักพุทธจะมีการเช็คบิลย้อนหลัง ที่หมอปลาไปจับพระสึกมานะ พระกินเหล้าพระนอนกับสีกาเสพเมถุนต่างๆเนี่ยทำได้ไหม นะก็ถ้าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินก็ทำได้แต่ก็ต้องดูว่าการกระทำของสำนักพุทธที่จะมอบนิติกรไปแจ้งความเนี่ยมีพยานหลักฐานไหมและหมอปลาทำผิดหรือไม่ นะถ้าทำผิดมีพยานหลักฐานเพียงพอก็แจ้งความได้แต่ถ้าหมอปลาไม่ได้ทำผิด สำนักพุทธศาสนาหรือใครที่ไปแจ้งความกับหมอปลาก็อาจจะโดนหมอปลาสวนกลับได้คดีนี้ ที่ผ่านมาหมอปลาได้ไปการจับพระสึกต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยจะผิดหรือถูกกฎหมายอันนี้ผมไม่ทราบเป็นหน้าที่ของศาลที่ต้องตัดสินส่วนสำนักพุทธศาสนา จะไปแจ้งความก็ต้องดูเจตนาของหมอปลาว่าที่ผ่านมาเขามีเจตนาทำลายพระพุทธพระพุทธศาสนาหรือทำลายพระนอกรีต ต้องแยกให้ออกนะฮะ คือบุคคลใดจะต้องรับผิดทางอาญาก็ต่อเมื่อ นะกระทำโดยมีเจตนาร้าย นะครับมีเจตนาร้ายต่อพระพุทธศาสนา นะครับต่อวัดต่อสงฆ์ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยสำนักพุทธก็ต้องไปดูว่าคุณได้ทำหน้าที่เต็มที่หรือยังที่ผ่านมาเนี่ย เพราะคุณไม่ได้ทำหน้าที่ใช่ไหมหมอปลาจึงต้องไปบุกตามวัดต่างๆเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันต่อไปนะครับว่าคดีเก่าๆที่เช็คบิลหมอปลานั้นน่ะหมอปลาทำผิดหรือไม่ นะดูเจตนาของหมอปลาว่าทำผิดหรือไม่ นะถ้าทำผิดมีพยานหลักฐานชัดเจน นะก็ดำเนินคดีไปแต่ถ้าหมอปลา นะทำโดยมีเจตนาดีไม่มีการกระทำความผิดแต่อย่างใดแต่ไปแจ้งว่าหมอปลาทำผิด นะหมอปลาก็สามารถแจ้งความกลับได้นะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ติดตามกันต่อไป ว่าหมอปลาและน้ำฟ้าไม่สามารถที่จะไปจับ อารัชชีได้แล้วใช่หรือไม่หรือมันจะจบแค่นี้ นะนอกจากนี้ยังมีกลุ่มทนายความบางกลุ่มตั้งตัวขึ้นมาปกป้องพระพุทธศาสนา นะอ้างว่าจะดูแลทุกวัดทั่วราชอาณาจักรนะกลุ่มใครก็ไม่รู้มีนักกฎหมายเยอะแยะมากมายไอ้สิ่งเหล่านี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยต่อไปเนี่ยหมอปลาบุกวัดไม่ได้แล้วเข้าไปในวัดไม่ได้แล้ว นะพระนอกรีต ก็ อยู่กันสบายใช่ไหมกินหมูกระทะก็ได้ใช่ไหมดื่มเหล้าก็ได้ใช่ไหมดื่มเบียร์ก็ได้ใช่ไหมเอาผู้หญิงมานอนในวัดก็ได้ใช่หรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่สังคมต้องติดตามมาต่อไปว่าเอ้ยอยู่ดีๆมีกลุ่มทนายความขึ้นมา กลุ่มนักกฎหมายมาปกป้องวัดทั่วราชอาณาจักร วัดทุกวัดเนี่ยบางวัด พระบางรูปก็มีการกระทำที่มันนะฝ่าฝืนต่อพระธรรมวินัยเช่นนอนกับผู้หญิงดื่มเหล้าเสพยา นะเมาแล้วขับขนาดวันวิสาขะยังมีพระเมาแล้วขับเลยเพราะฉะนั้นถ้าวันข้างหน้ามีทนายขึ้นมาปกป้องทุกทุกวัด นะการตรวจสอบพระนอกรีตจะทำอย่างไรเพราะกลายเป็นว่าอ่าพระเริ่มจะมีทนายความแล้ว นะเอ่อก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดกันต่อไปนะครับว่าสังคมจะเอายังไงพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรวันนี้ผมทนายเดชาก็มาให้ข้อคิดกับสังคม นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะมือปราบสัมภเวสีนะมือปราบอารัชชีอย่างหมอปลา นะงานนี้จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้หรือไม่ ความดีก็คือความดี นะความชั่วก็ความชั่ว นะเพราะฉะนั้นมันแยกออกจากกันหมอปลาก็มีทั้งสิ่งที่ทำแล้วมีประโยชน์และสิ่งที่ก้าวข้ามและสิ่งที่ผิดพลาดไปเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ลองตัดสินใจดูว่า เราควรจะมีคนอย่างหมอปลาอยู่ในสังคมไหม นะท่านก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะว่าเราควรจะมีหมอหมอปลาไหมอยู่ในสังคมเรา หรือไม่ต้องการคนแบบนี้ นะ นะพี่น้องคิดว่ายังไงอ่ะควรจะมีหรือไม่ นะครับกระแสมาแล้วก็หมดไปอย่าลืมนะครับวันนี้ความผิดพลาดของหมอปลาก็คือการเข้าไปนะที่หลวงปู่แสงซึ่งหมอปลาไม่รู้ว่าเป็นพระที่ป่วยหรืออาพาธ นะความผิดครั้งนี้จะถึงขนาด ทำให้หมอปลาต้องติดคุกหรือไม่ติดตามกันต่อไปนะผมก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็มาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนถ้าเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดดีมีประโยชน์ นะครับ นะก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นไปสังคมจะเอายังไงเนี่ย นะครับก็ดูกันต่อไปนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ให้ความรู้กันแค่นี้เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันติดตามและช่วยกันแชร์ ก่อนจะจบรายการผมอยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าหมอปลาแค่โดนคนกล่าวโทษว่ากระทำความผิดเป็นแค่ผู้ต้องหา อย่าไปตัดสินเขานะครับรัฐธรรมนูญปัจจุบันเขาบอกนะครับ เราแค่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดซึ่งอาจจะผิดหรือไม่ผิดก็ได้มันยังมีอีกหลายขั้นตอนในการพิสูจน์ความจริงว่าหมอปลาผิดกฎหมายหรือไม่กระทำผิดหรือไม่อีกหลายขั้นตอนตำรวจต้องสอบสวนต้องเรียกหมอปลาไปไปสู้คดีไปให้การเอาพยานหลักฐานมาหักล้างกัน หลังจากนั้นจะต้องมีความเห็นทางคดีควรสั่งฟ้องไม่ฟ้องส่งอัยการอัยการจะฟ้องไม่ฟ้องยังไม่รู้เลยและยังไปศาล ยังมีอีกหลายขั้นตอนในการพิสูจน์ว่าหมอปลาทำผิดหรือไม่เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็รับทราบแต่เพียงว่าหมอปลาถูกแจ้งความเป็นผู้ต้องหา ยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิด ก็ให้โอกาสหมอปลาในการชี้แจงถ้าชี้แจงได้ก็หลุดชี้แจงไม่ได้ก็ติดคุกก็ดูกันต่อไปครับ นะครับดูกันต่อไป นะความผิดใส่ร้ายคณะสงฆ์เนี่ย มีทั้งโทษปรับโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับถ้าจำไม่ผิดไม่เกิน ห้าพัน เขาใช้คำว่าหรือนะถ้าจ่ายค่าปรับ ห้าพัน ก็อาจจะจบแล้วก็ได้ ดูกันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งตัดสินคนนะครับ นะครับอย่าเพิ่งตัดสินคนโดยเฉพาะโซเชียลนะฮะ เราแค่เห็นข่าวเห็นคลิปมีคนแจ้งความบอกตัดสินไปแล้วเป็นผู้มีความผิดยังนะครับอีกหลายขั้นตอน ใจเย็นๆหลายๆคดีนะครับมีการกล่าวหากันเนี่ย สุดท้ายศาลยกฟ้องถามว่าความเสียหายที่ผ่านมาใครจะรับผิดชอบเพราะฉะนั้น เราติดตามข่าวสารอย่างมีสติ โดยเฉพาะโซเชียลนะครับอย่าเชื่ออะไรง่าย กระแสมาแล้วก็ไปแต่คดีความติดตัวเราตลอดไปสำหรับคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นโดยที่ตัวเองไม่มีพยานหลักฐานพิสูจน์ความจริงนะกระแสมาแล้วไป แต่คดีความติดตัวเราไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นใครที่เขาถูกกล่าวหาทางโซเชียล เราไม่รู้ความจริงอย่าไปตัดสินเขาว่าเป็นเป็นผู้กระทำความผิด บางคนไปตัดไปตัดสินเขาว่าเป็นคนจัดฉากสร้างพยานหลักฐานเท็จ ไปออกรายการทีวีแสดงความคิดเห็นนะท่านมีพยานหลักฐานหรือเปล่าถ้าท่านมีพยานหลักฐานท่านแสดงเต็มที่เลยแต่ท่านไม่มีระวัง กระแสมาแล้วก็ไปท่านโหนกระแสเกาะกระแสแต่คดีความจะติดตัวท่านตลอดไป ฝากไว้แค่นี้จากทนายคลายทุกข์ใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็สามารถสอบถามกันได้เบอร์ก็อยู่ที่หน้า Facebook YouTube นะครับ จากใจทนายคลายทุกข์ ความจริงมีสิ่งเดียว นอกนั้นเป็นความเท็จ นะฟังความให้รอบด้าน อย่าฟังความข้างเดียว ขอบคุณครับจุกรูจุกรูจุกรู